ตอนที่217ฮะสามารถใช้ดาบสังหารราชาเต่าหนามเพลิงนรกได้เลยงั้นเหรอ คุณเป็นใคร สวัสดีตอนเย็นนะครับคุณผู้หญิงสุดสวย ให้ผมช่วยนะครับ แก่ขนาดนี้แล้วยังยับยั้งชั่งใจไม่เป็นอีกงั้นเหรอ เลิกจีบสาวแล้วมาช่วยกันได้แล้ว อพยพไปยังที่ปลอดภัยก่อนเถอะครับ พวกคุณถอนกำลังก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไปทีหลัง คุณสู้กับพวกมันคนเดียวไม่ไหวหรอก พลังป้องกันของราชาเต่าหนามเพลิงนรกนั้นแข็งแกร่งมาก หากคุณถูกมันล้อมเข้าแล้วก็ คุณได้โดนมันย่างสดแน่ นี่คุณผู้บัญชาการ หน่วยรักษาเมือง หากว่าเพื่อนผมพูดอย่างนั้นแล้ว แสดงว่าเขามีวิธีจัดการกับมันได้อย่างแน่นอน ใช่แล้วล่ะครับ คุณผู้หญิง โปรดมั่นใจเถอะครับ สีเฟย น้องจัวฟาน จะสู้กับพวกมันคนเดียวไหวเหรอ ผมมั่นใจในฝีมือของน้องจัวฟานมาก มากพอๆกับที่ผมเกลียดคุณนั่นละ อีกอย่างนะ ทำไมคุณต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันเคยเจอกับผู้บัญชาการอ้ายฉูแล้ว เลยกลัวว่าเธอจะจำฉันได้ เฮ้ การป้องกันของราชาเต่าหนามเพลิงนรกนี่สุดยอดจริงๆ ทักษะดาบ โอ้โห ทักษะดาบเราทิ้งไว้แค่รอยขีดข่วนเท่านั้นเอง หากยืดยื้อไปมากกว่านี้เราได้ตกอยู่ในอันตรายแน่ อาณาเขตดาบเพลิง อาณาเขตลบ ทักษะดาบ ดาบเพลิงวายุ สังหาร ราชาเต่าหนามเพลิงนรกเป็นครั้งแรกได้รับแต้มคุณสมบัติบวก3สังหารราชาเต่าเพลิงนรกได้รับแต้มคุณสมบัติบวก1โอ้ ฆ่าได้แค่3ตัวเอง ถูกล้อมหมดแล้วด้วย เฮ้ ชายคนนั้นอยู่ที่นี่จริงๆด้วย เพื่อช่วยผู้คนในเมืองจินไห่แล้ว พวกเขาเลยถูกบีบให้ออกมาสู้กับสัตว์อสูร ช่างเป็นการกระทำที่กล้าหาญอะไรอย่างนี้ ก็นะ นั่นคือสิ่งที่นักรบสตาร์ฟอร์สควรจะทำ พวกโง่ที่ยอมตายแบบนี้มันน่าตลกจริงๆ ตอนแรกก็คิดว่าเจ้าหนูนี่จะเป็นภัยต่อพวกเรา แต่คิดไม่ถึงเลยว่า เขาจะมาตายท่ามกลางฝูงสัตว์อสูรเพราะความยุติธรรมของเขา ช่างโง่เง่าอะไรเช่นนี้ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ช่วยลดปัญหาได้เยอะเลย อย่างไรก็ตาม เจ้าหนูนั่นแข็งแกร่งขนาดนี้ ตั้งแต่อายุเพียงเท่านี้ บางทีมันอาจจะเอาตัวรอดออกมาฝูงสัตว์อสูรก็ได้ โดนราชาเต่าน้ำเพลิงนรกล้อมไว้ขนาดนั้นนะไม่มีทางหนีออกมาได้หรอก นอกจากว่าเจ้าเด็กนั่นจะมีพลังอยู่ในเขตแดนเทพสงครามขั้นกลางขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะสามารถทะลวงเกราะป้องกันของราชาสัตว์อสูรได้ ราชาสัตว์อสูร ไม่อย่างนั้นก็เหมือนติดอยู่ในหลุม อยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วก็ถูกกลืนกินจนตาย โอ้ น่าเศร้าจัง ไปกันเถอะ ยังมีพวกตัวปัญหาที่ต้องจัดการอีกเยอะ นี่เจ้าหนูนั่นจะไม่เป็นไรแน่นะ ราชาเต่าเพลิงนรกใช้ท่าสังหาร เฟลมเทอร์บึงหลอมเหลวแล้ว โอ้โหหลอมเหลว จะรอดไหมน้องตัวฟาน มีบางอย่างผิดปกติ ให้ความลึกเหมือนกับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับติดอยู่ในทะเลลาวา หนีออกไปยากด้วย นายท่าน ใช้ม่านหน้าผีเพื่อหนีเร็วเข้า ไม่ได้ ถ้าฝูงราชาเต่าเพลิงนรกหลุดเข้าไปในเมืองจินไห่ได้แล้วก็ เมืองได้พังพินาศแน่ ฉันว่าทนอยู่ต่ออีกสักหน่อย เผื่อเจอจุดอ่อนของพวกมัน พลังเราลดเรื่อยๆเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ได้ขิดแน่ เพราะงั้นเราต้องถอยก่อน ฉันยังไม่อยากถอยเลยนะเนี่ย เหมือนมีบางอย่างกำลังไหม้อยู่ที่หน้าอกของเราเลย โอ้ นี่มันจี้ดาบเพลิงกำลังส่องแสง จี้ดาบเพลิง ไอเทมระดับเทพ ถูกเปิดใช้งาน เนื่องจากโอกาสพิเศษโฮสามารถใช้แต้มคุณสมบัติ 100 แต้ม เพื่อเปิดใช้งานได้ ตกลงยกเลิก ระบบเลิกทำอะไรไร้สาระได้แล้ว คิดว่าตอนนี้มีทางเลือกอื่นอีกหรือไง เปิดใช้งานเลย โอ้ นี่มัน ทักษะดาบของเรากำลังพัฒนา ดาบแสงตะวันพันดวง ตอนที่ 218 คราวนี้เราเจอเข้ากับคนแข็งแกร่งซะได้ โอ้โห เจอเข้ากับคนแข็งแกร่ง ไม่เห็นมีข้อมูลถึงความแข็งแกร่งของเจ้าเด็กนี่เลย ไอเด็กนี่แม่งสัตว์ประหลาดชัดๆ ฉันจะให้เวลาพวกแก5 วิ 5 4 3 ตอนนี้แหละ หายตัว อ๋อ ปล่อยให้พวกมันหนีไปจนได้ คุณหญิงเย่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ขออภัยด้วยครับที่มาช้า เนื่องจากเราโดนโจมตีหลายทิศพร้อมกัน ฉันจะไปตามล่าพวกมันเอง คุณหนูหยินเย่ท่านผู้เฒ่า ว่าไงนะ คุณปู่เขา นี่ คุณมู่เขา เส้นทางที่พวกนั้นหนีไปคือทางนี้สินะ แต่แปลกมาก ที่พวกมันเลือกเส้นทางนี้เป็นทางหลบหนี ถ้าเป็นฉัน คงแยกกันเพื่อเพิ่มโอกาสหนีรอดให้สูงกว่านี้ บางทีพวกมันอาจคิดว่าสามารถหนีรอดไปง่ายๆก็ได้นะครับมาสเตอร์ พวกมันเลยเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน ก็มีความเป็นไปได้อะ แม้ว่าพวกมันจะแยกกันหนีก็ตาม ข้าในฐานะผู้ติดตามที่มากความสามารถของมาสเตอร์ ข้ามีวิธีติดตามพวกมันอยู่แล้ว เก่งๆ แน่นอนว่าฉันเชื่อในความสามารถของนายอยู่แล้ว ว้าว นี่ข้าไม่ได้รับคำชื่นชมจากมาสเตอร์มานานแค่ไหนแล้วนะ ในที่สุดข้าก็ได้ยอมรับเสียที เฮ้อ ในเมืองจินไห่ ตระกูลมู่ถูกโจมตี เราต้องจับไอ้สี่คนให้ได้ แล้วถามว่าพวกมันเกิดอะไรขึ้น ถามพวกมันว่าเกิดอะไรขึ้น ออร่านี่ เหมือนที่เราเคยสัมผัสได้ที่เมืองมู่เจียเลย ดีละ เจอแล้ว นั่นมัน ราชาอสูรระดับต่ำ งูบินเพลิงนรก งูบินเพลิงนรก ราชาอสูรระดับต่ำ เข้ามาในเมืองจินไห่ได้ยังไงกัน ระบบเตือนภัยของเมืองควรที่จะส่งเสียงเตือนแล้วสิ เป้าหมายของสัตว์อสูรสามตัวนั้นคงจะเป็น เจ้าพวกนี้ ตามมาทันจนได้ มู่ซานโจ ผู้เฒ่าแห่งตระกูลมู่ เป็นปู่ของมู่หยินเย่ แล้วก็เป็นปรมาจารย์ระดับสูงของตระกูลมู่เช่นกัน ระดับความแข็งแกร่งอยู่ในเขตแดนเทพสงคราม ระดับกลางตอนปลาย ดูเหมือนจะหนีไปไหนไม่ได้ซะแล้ว ถ้างั้นก็มาสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งเลย เข้ามา ท่านผู้เฒ่า ไม่เป็นอะไรนะครับ ส่วนนี้คือยารักษาครับ เจ้าหนูขอบใจมากที่ช่วยข้าไว้ แต่เจ้าไม่น่าเข้ามาช่วยข้าเลย เจ้าหนู เจ้ารับมือกับพวกมันไม่ไหวหรอก เดี๋ยวตาแก่คนนี้ จะต้านพวกมันไว้ให้ เจ้าหนู เจ้ารีบหนีไปเถอะ ท่านผู้เฒ่า รักษาบาดแผลของท่านก่อนเถอะ ที่เหลือ เดี๋ยวผมจัดการเอง ไอ้พวกหนอนบินได้ เข้ามาพร้อมกัน3ตัวเลย ฉันกำลังรีบ ตายซะ โอ้นี่มัน โอ้โห ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้ว โอ้โห คนหนุ่มสมัยนี้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ว่าที่ร้านเคยครับ ท่านผู้เฒ่า ผมจัดการพวกสัตว์อสูรเรียบร้อยแล้ว ผมมีอย่างอื่นที่ต้องไปทำต่อ เพราะงั้น พบเป้าหมายแล้ว ล้อมพวกมันเอาไว้ ไม่คิดเลยว่าเหยื่อทั้งสองจะถูกจับได้พร้อมกันแบบนี้ ทันเวลาพอดีเลย งั้นก็จับพวกมันไปพร้อมกันเลย